อ่อมหอยขมใส่ใบชะพลู สวัสดีครับ พบกับผมเซียงแฮ็คอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆครับ มาทำอ่อมหอยขมกินกันนะครับผม หอยขมตัวอ้วนๆครับ อ่อมใส่ใบชะพลูแล้วก็ผักชีลาวนี่หอมๆครับผม สดน้ำร้อนๆลงคอดีเลยครับ ว่าแล้วก็ไปจดสูตรกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะแช่หอยไว้นะครับ ให้หอยมันคายดินออก แล้วก็จะนำมาตัดตูดของหอยออกนะครับผม ก็ใช้มีดสับลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็นำหอยไปลวกกับน้ำร้อนก่อนนะครับผม นี่ผมจะใช้ใบกะเพรานะครับ ดับกลิ่นคาวลงไป ก็ลวกสักพักหนึ่งครับ ก็ตักขึ้นเลยครับ พักไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะแคะฝาของหอยออกนะครับ โดยใช้ไม้จิ้มฟันแคะออกไปเลยครับ เวลาเรากินก็จะได้ง่ายครับ เมื่อแคะเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะมาหั่นตะไคร้กันต่อเลยนะครับผม ก็หั่นซอยบางๆเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปตำนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปตำนะครับ ใส่หอมแดงลงไปครับ ตามด้วยพริกครับ มีพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะครับ ตำรวมลงไปเลยครับ สำหรับใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้นะครับ สำหรับผมนี่ตำเอาครับ แซ่บดี เสร็จแล้วก็มาหั่นผักชีลาวครับผม ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้เลยครับ ตามด้วยต้นหอมครับ แล้วก็ใบชะพลูครับผม หั่นซอยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำนะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกที่เราตำลงไปเลยครับผม แล้วปรุงรสด้วยครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ตามด้วยผงนัวครับ แล้วก็ใส่รสดีลงไปเลยครับผม ตามด้วยข้าวคั่วครับผม เพิ่มความหอมของอ่อมของเราครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำเดือดได้ที่ครับ ก็ใส่หอยลงไปเลยนะครับผม ต่อให้น้ำเดือดอีกสักพักนะครับ เราก็ใส่ผักลงไปแล้วครับผม เพราะว่าหอยของเรานี่ลวกมาแล้วครับ ก็จะสุกแล้วพอดี ก็ใส่ใบชะพลูลงไป แล้วก็ผักชีลาวครับ ก็จะมีต้นหอมครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ได้กลิ่นหอมของใบผักชีลาวแล้วก็ใบชะพลูครับ แกงแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับผม บางคนก็จะแกะเอาตัวหอยออกมาเลย แต่สำหรับผมนี่จุ๊บเอาอร่อยกว่าครับผม เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เป็นอันเสร็จครับผม เมนูแกงคั่วหอยครับ ใส่ผักชีลาวแล้วก็ใส่ใบชะพลูเนาะ นี่ก็แกงแบบบ้านๆนะครับ แบบอีสานครับ ใส่ของวัตถุดิบง่ายๆครับ มีปลาร้าแล้วก็ข้าวคั่วนะครับผม สำหรับคนที่ชอบจุ๊บหอยขมนะครับ บอกเลยว่าเมนูนี้ก็แซ่บเลยครับผม จุ๊บได้อร่อยแน่นอนครับ สำหรับใครที่ไม่ถนัดจุ๊บนะครับ ก็ใช้ไม้แหลมครับ จิ้มเอานะครับผม ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม